นี้เจอกับช่องอะไรนะคะชิชา
ชิชาแฟมิลี่เหมียว
โอ้โหโอเคโอเค วันนี้เรามาอะไรนะคาเฟ่หลงรัก
ด่วนรัด
ชาทำอะไร พ่อถอดแล้ว
โอ้ไม่ดอก
ทำอะไร โอ้ ดอกไม้
ไม้มีหลายสีเลย
นี่อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศคาเฟ่หลงรัก มันคืออะไรลูก มันคืออะไร มันคืออะไรที่ชาจับอยู่คืออะไร
แต่จะนาน
จักรยานแล้วมีอะไร มีดอกไม้
มีดอกไม้นี่ก็มีดอกไม้
สวยปะ
แล้วก็มีหมาด้วย
อันนี้ชาทำอะไร
ขี่ม้า
มีม้าอะไรนะที่นี่มีอะไร ม้าหมุนเนี่ย
แล้วก็
นี่ครับที่ชาขี่ม้าโอ้โหดูคำรามใหญ่เลยชาขี่ม้าโอ้โหสดิดเลยดิ
ลงไม่ได้
ลงไม่ได้แล้วทำไงลูก ต้องทำไง ต้องบอกพ่อเหรอ โอ้โหลงได้แล้วเก่งมาก บายนู่นแม่พาไปดูเลย แม่ชวนไปดูปลาปะ จระเข้ปะมีจระเข้ปะ
มีไม้ไหน
เอาไปดูสิไปดูสิแม่ใหญ่อยู่ไหน
อันนี้อะไร
นู่นชาแม่พาไปดูเป็ดน่ะ เนี่ยเป็ดเห็นไหม ชาไปดูอะไรโอ้นี่ครับนี่คือบรรยากาศของ คาเฟ่หลงรัก อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับอำเภอ มหา
รูปแมวด้วย
นี่อันนี้ก็จะเป็น
อุ้ย
เมนูปังนมน่ากินครับที่นี่จะมีขนมหวานเด่นในส่วนของปังนมนะครับชิชากินไหมชิชากินโชว์หน่อย
ไหนรูปแมว
มันไม่ใช่เทียนลูก
เทียนอุ้ย
ราดนมป่ะชาราดนมป่ะนี่ครับ
แม่ราดให้ไหม
มันก็จะมีนมข้นนะครับนี่หน้าตาน่ากินเดียวโอ้ยค่อยๆราดลูก
แม่ทำให้ไม
ราดนิดเดียวนะ
่
ทิชาจะทำเองทิชาจะทำเอง นี่ครับราดนมน่ากินมากเลย พ่อกินได้ไหม
ไม่ได้
ชา ทำไมอ่ะ
ก็หนู
แบ่งกันนะชา นะคะโอเคหมดแล้วลูกนมหมดละ โอเคเก่งมาก วันนี้อาหารเราได้แล้ว มีสเต็กหมูของพ่อ มีเฟรนช์ฟรายของฌิฌา นี่เห็นไหม
ค่ะ
นี่
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็อะไรวะเนี่ย อันนี้คือ ไก่ปาปริก้า
อู้
และอันนี้ยำของแม่ โห น่ากินนะครับ ร้านนี้หลงรักคาเฟ่ น่ากินไหมลูก
อืมเออ
เดี๋ยวพ่อหยิบให้
เออ
ฌิชาหยิบ โอ้โห ดูฌิชา ชอบกินอะไร เฟรนช์ฟรายมาก แย่งของพ่อกินแล้ว ไงลูก อร่อยไหม โอ้โห <laughs> ไปนั่ง เฮ้ย มันหล่นแล้วลูก ปล่อยมัน
เอา
ปล่อยมัน ปล่อยมัน นั่ง นั่ง ไปนั่ง ไปนั่ง เดี๋ยวพ่อหยิบให้ คนเก่ง เดี๋ยวพ่อหยิบไปให้ลูก
ไม่
โอ้โห แย่งของพ่อกินหมด อ่ะ นี่ อ่ะ อ่ะ นี่ ถึงนี้
ไม่เอา
สลัดน่ากินมากเลย นี่เฟรนช์ฟรายชีสอร่อย
ร้อนป่ะ ร้อนป่ะลูก ร้อนไหม นี่ นี่ครับ ดูหน้าตาอาหาร อร่อยไหมลูก เยี่ยม ทำหน้าเยี่ยมกัน โอ้โห กินเฟรนช์ฟรายใหญ่เลย อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ อร่อยไหมครับแม่ นี่ครับ ยำ ดูครับ จะหมดแล้วครับ
กินแล้วเหรอ
โอ้ น่ากินครับ อร่อยไหมลูก พูดกับกล้องหน่อย อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย โอ้โห <laughs> ไหนชาดูดอะไร ชาดูดอะไรคะ
หนูหน่อย
ไหนดูดให้พ่อดูหน่อยดิ ชาดูดเก่งไหมไหนนะ โอ้โห นี่ครับ นี่ โอ้โห ดูดหลอด ดูด โอ้โห อร่อยไหม เยี่ยม เยี่ยมไง เยี่ยม
อุ้ย เศษอะไร ต้นเลย
<laughs> โอ้โห กินโชว์ กินโชว์